พระเจ้าข้าโปรดพรมข้าเจ้าด้วยน้ำนี้ แล้วชีวิตข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ พาคิดถึงเมื่อครารับศีลล้างนั้น พลันชีวาหันมาพึ่งบารมี
ทุกสิ่งที่พระเยซูเจ้าทรงทำบนโลกนี้ ก็เพื่อให้มนุษย์ทุกคนได้ทำตาม เพื่อพวกเขาจะได้รับสิริรุ่งโรจน์ร่วมกับพระองค์ พระเยซูเจ้าทรงเป็นสงฆ์สูงสุด แม้ว่าพระองค์จะไม่ได้สืบเชื้อสายอย่างอาโรน และไม่ได้ถูกกล่าวถึงในเรื่องการปฏิบัติศาสนาบูชาในพระวิหาร และพระองค์ยังได้ขัดต่อบรรดาสมณะในเวลานั้นด้วย แต่สิ่งที่ปรากฏจากการกลับคืนพระชนชีพของพระองค์ ได้เผยถึงบทบาทอันยิ่งใหญ่ของสมณะสูงสุดอย่างสมบูรณ์นิรันดร การเตรียมรับทุกข์ทรมานในสวนเกสเมนีของพระองค์ เผยให้เห็นถึงการคร่ำครวญถึงความยากลำบาก ในการที่จะนบนอบ แต่พระองค์ก็ทรงเลือกที่จะเชื่อฟังอย่างครบครัน สิ่งนี้เตือนใจเราให้รู้ว่า ความนบนอบไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ก็เป็นเรื่องที่ทำได้ หากเราทำด้วยความรัก เหมือนที่พระเยซูเจ้าทรงรักพระบิดาและรักเรา ภาพการภาวนาของพระองค์สะท้อนถึงความยากลำบากนั้น เมื่อพระองค์ทรงทูลว่า พระบิดาเจ้าข้า ถ้าพระองค์มีพระประสงค์ โปรดทรงนำถ้วยนี้ไปจากข้าพเจ้าเถิด แต่อย่าให้เป็นไปตามใจข้าพเจ้า ขอให้เป็นไปตามพระประสงค์ของพระองค์เถิด และในที่สุดนั้นพระองค์ก็ทรงเลือกทำตามแผนการแห่งการช่วยให้รอดของพระเจ้า อาศัยการนบนอบเชื่อฟังนี้เอง พระองค์จึงเสด็จสู่สวรรค์ และยังเป็นการเปิดทางให้ผู้ที่เชื่อในพระองค์ ได้มีส่วนร่วมในสวรรค์ด้วย เราต้องมีประสบการณ์แห่งการลดตัวและถ่อมตนเช่นนี้ ด้วยการเลียนแบบพระเยซูเจ้าในการดำเนินชีวิต อยู่ในหนทางแห่งความสุภาพอ่อนน้อม แม้บางครั้งจะต้องเรียนรู้ผ่านความทุกข์ทรมาน เราก็ไม่ควรปฏิเสธเครื่องมือนี้ ที่พระเจ้าจะใช้สอนแต่ละคน เพราะเราไม่ควรมีประสบการณ์เพียงแค่มองดูจากคนอื่น อีกทั้งในพระคัมภีร์ไม่เคยบอกว่าการมีความเชื่อที่เข้มแข็งจะช่วยให้คริสตชนไม่ต้องเผชิญความยากลำบากอะไรเลย แต่กลับทำให้เห็นว่าความทุกข์ยากต่างๆนั้นเป็นหนทางไปสู่พระสิริรุ่งโรจน์ เช่นเดียวกับที่พระนางมารีต้องเผชิญกับความทุกข์มหาศาลร่วมกับพระบุตร และในที่สุดพระนางก็ได้มีส่วนร่วมในพระอาณาจักรของพระองค์ วันนี้ให้เราภาวนา ขอพระเจ้าทรงทำให้ลูกสามารถทำสิ่งต่างๆโดยยึดมั่นในพระองค์ มีความเชื่อและวางใจอย่างเต็มเปี่ยม แม้ในเวลาที่ต้องเผชิญกับสิ่งต่างๆที่ไม่คาดคิด หรือต้องพบกับปัญหาต่างๆ ขอให้ลูกยังคงมีความเชื่อและความหวังในพระองค์ และก้าวไปในหนทางของพระองค์ด้วยความรักและความอดทน เพื่อพระองค์จะได้นำลูกไปสู่ความรอด
โปรดปรมข้าเจ้าด้วยน้ำนี้ แล้วชีวิตข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ ข้าคิดถึง เมื่อครารับศีลนั้น ทั้งชีวาหันมาพึ่งบารมี ข้าแต่พระเจ้าความรักของพระองค์มั่นคงดำรงนิรันดร์โปรดชำระข้าพเจ้าให้บริสุทธิ์จากบาปของข้าเถิด